เอาละในการบรรยายในคอร์สนี้ถ้าเรากล่าว ถ้ามาดูว่ามันมีวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้ววันสุดท้ายเนี่ยมันก็ปิดคอร์สแต่เช้า ใน3วันเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ประโยชน์ ส่วนแรกคือบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไร ในการเข้ามาสู่การปฏิบัติเห็นการปฏิบัติเป็นเรื่องดีก็เข้ามาสู่การปฏิบัติบางคนก็อาจจะมีความทุกข์ในใจจะเล็กจะมากจะน้อยจะใหญ่ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆส่วน ในส่วนที่สองก็คือ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไม่ว่าเราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็ตาม จากนั้นเรามาดูว่าแล้วทางที่จะออกจากทุกข์ออกยังไง พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ แล้วผมจะชี้ให้เห็น ว่า ปัญญาการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าศาสนาพุทธเนี่ย อาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกเรา คิดแล้วก็เข้าใจ คือมันเกินกว่ามนุษย์จะคิดนะ มันเกินกันด้วยความคิดของทุกคน ผมเพียงแต่ทำหน้าที่ อธิบายให้เกิดความเข้าใจ ผมจะเริ่มด้วย เนื้อเรื่องหนึ่งซึ่งผมใช้มาตลอดเป็นเรื่องง่ายๆแต่มันทำให้คนเข้าใจได้ง่าย มีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปที่เกาะพะลวยคือที่ผมอยู่ ที่สำนัก เขาจะไปปฏิบัติธรรม แล้วเขาก็ไปนั่งร้องไห้ เขาโดนคนที่ว่าที่บ้านต่อว่ามา เขาขอพบผมแล้วก็ร้องไห้นั่งร้องไห้ ผมก็ถามว่าเป็นอะไร เขาก็บอกว่า คนที่บ้านเขาว่ามา ว่าเกี่ยวกับที่จะมาปฏิบัติธรรม ผมก็ถามว่าคนที่บ้านมาด้วยเหรอ เขาบอกเปล่า คนที่บ้านว่าเขาเมื่อวานเนี่ยแล้ววันเนี้ยเช้าเนี่ยเขาก็ออกเดินทางมาเนี่ย แล้วเขาก็นั่งร้องไห้ ผมก็ถามอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่บ้านมาด้วยเหรอ เขาบอกไม่ใช่ คนที่บ้านว่าเมื่อวานนี้ ที่จะมาปฏิบัติธรรมวันนี้ ถ้าคนที่บ้านไม่ได้มา แปลว่าที่คุณกำลังร้องไห้เนี่ย ไม่ใช่เพราะคนที่บ้านนะ เพราะใจของคุณเอง กำลังคิดถึงเรื่องที่คนเขาว่าเรามาเมื่อวานนี้ เพราะเขาไม่ได้มาด้วย ถ้าเขามาด้วยแล้วเขาว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมยังพอเข้าใจ แต่เขาไม่ได้มาด้วย แต่คุณมานั่งร้องไห้ เป็นเพราะใจของคุณกำลังรีวายภาพในอดีต แล้วคุณก็เป็นทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตัวเอง แล้วคุณก็นั่งร้องไห้ แต่คุณไปโทษว่าคนที่บ้านว่าคุณ จึงทำให้คุณเป็นทุกข์ ทีนี้เขาก็เลยเงียบ ผมก็เลยถามต่อไปว่า ทำไมไม่ร้องต่อล่ะ เขาก็นั่งก้มหน้า คุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึงหยุดร้องไห้ เพราะใจของคุณหยุด การที่คุณเป็นทุกข์ไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่องที่มันเดินอยู่ในใจหรอกนะ แต่มันมีธรรมชาติหนึ่งด้วยความไม่รู้ เข้าไปยึดเนื้อเรื่องที่เดินอยู่ในใจ จึงทำให้เราทุกข์ หากการยึดถือนั้น วางลง ต่อให้ความคิดยังมีอยู่ก็ไม่ทุกข์ เราไม่ได้ทุกข์เพราะความคิดนะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องหยุดคิดด้วย ทุกข์ทั้งหมดมาจากการยึดถือ ถ้าเราเคยสวดมนต์เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ทุกข์ไม่ได้มาจากความคิด ทุกข์ไม่ได้มาจากเนื้อเรื่องข้างนอก แต่ทุกข์ทั้งหมด เกิดขึ้นในใจของเราเอง เพราะความไม่รู้ หัวใจมันโฟกัสเข้ามาแค่นี้เอง ปัญญาการตรัสรู้ของพระเจ้าหรือหนทางแห่งการพ้นทุกข์เริ่มต้นที่ตรงนี้ แต่ทุกคนมองโลก รู้สึกว่าถ้ามีใครว่าเรา คนที่ว่าเราทำให้เราเป็นทุกข์ เราจะเห็นภาพนี้กันทั้งหมด ดังนั้นการที่จะออกจากทุกข์ด้วยการเข้ามาปลอบโยน มันก็ทำได้เล็กน้อย แต่ต้นเหตุของมันเนี่ย ต้นเหตุของทุกข์จริงๆอ่ะมันไม่เคยหายไป มันก็จะผุดขึ้นมาใหม่อีกทุกครั้งที่พอระลึกขึ้นมา เราก็จึงนึกว่าสิ่งที่เราระลึกขึ้นมาเป็นความคิดเนี่ยทำให้เราทุกข์เปล่า สิ่งที่ระลึกขึ้นมาเป็นความคิดเนี่ยจริงๆในทางธรรมะเรียกแค่สังขารขันธ์เท่านั้นเอง ซึ่งมันเกิดเกิดดับดับอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือการเข้าไปยึดถือขันธ์เนี่ย แล้วไม่ใช่เรายึดถือด้วยมีธรรมชาติที่ไม่รู้เนี่ยเข้าไปยึดถือ เอาละถ้าเราค่อยๆเข้าใจเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเอาถ้าสรุปง่ายๆเลยทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมถามท่านทุกคนเลยว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนครับ ใจผมเชื่อเลยร้อยละร้อยไม่ว่าฝรั่งหรือไทยเนี่ยตอบได้เหมือนกันหมด ว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ ถ้าเราบอกว่าถ้าทุกข์เกิดขึ้นที่ใจเนี่ย งั้นจัดการเลย มัน ถ้ามันนิดๆหน่อยๆมันก็พอจัดการได้ แต่ถ้าใครเป็นทุกข์ระทมกับเรื่องอะไรมากๆเนี่ย มันเหมือนจะแกะไม่ออกแล้วมันก็ดูเหมือนกับ ไม่ได้ สมมติว่าเอาเรื่อง ที่ทุกคนนึกออกเลยสมมติไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย มันก็จะโอ้ยตายแล้วแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะอะไรแล้วครอบครัวของฉันมันจะเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ในใจของเราจะวุ่นวายไปหมดเลย ผมถามว่าตอนนี้ทุกข์ไหมก็ทุกข์สิอาจารย์โอ้โหเนี่ยหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่เกิน2 เดือนเนี่ย ถ้าทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนก็เกิดในใจนี่แหละเอาออกไปสิ มันออกง่ายมันพูดง่าย ทีนี้เราจะรู้แล้วว่าอยู่ๆไม่ใช่ว่านึกจะเอาออกก็ออก สมมติว่าช่างมันเนอะปลงมันก็ได้สักนาที2 นาทีหรือ5 นาทีเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ความคิด มันก็กลับมาอีก ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นในใจเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร แล้วทำไมเราถึงจิตเราที่บอกว่านี่คือใจของเราเนี่ยทำไมเราจัดการไม่ได้ มันมีอยู่ทางหนึ่ง ตรงนี้ที่ผมกำลังพูดถึงมันโยงไปถึงคำที่ผมบอกว่านี่คือ knowledge นี่คือวิชา ต่อให้ท่านนั่งฟังผมก็จะโอ้เข้าใจแล้วผู้หญิงคนนั้นก็แบบนี้โอ้เสร็จแล้วพอเขาภาพมันเกิดขึ้นในใจแล้วเขาไปยึดถือไอ้พวกนี้วิชาทั้งนั้นเลย นี่คือ knowledge ทั้งหมดท่านออกจากทุกข์ไม่ได้หรอก ด้วยวิธีการฟังออกไม่ได้คือสมมุติว่าเรามีความทุกข์มีใครว่าเราแล้วเราโกรธ เรากลับมารู้ลมหายใจ ที่พอเรารู้ลมหายใจปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าใจของเราค่อยๆสงบลงก็ค่อยทำให้ทุกข์ของเราเนี่ย บรรเทาเบาคลายหรือค่อยยังช่วยลง ถ้าเราบอกว่าทุกข์เกิดขึ้นในใจ มันมีทางที่จะเข้าไปทำยังไงถึงจะเข้าไปถึงใจนั้น มันอาศัยประตู ที่จะผ่านเข้าไปที่ใจของเรา คือ ลมหายใจ เราอาจจะรู้ลมหายใจนั่งสมาธิกันมานานแต่ผมจะบอกให้เลยว่า ทุกคนหลับตาแล้วรู้ลมหายใจครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสบายๆผ่อนคลาย ผมจะให้ท่านสังเกตเพิ่มหน่อย อย่างที่ผมบอกคือเรามีเวลาไม่เยอะ ถ้าผมให้ท่านสังเกตเองมันอาจจะเป็นเดือนเป็นปี คือจำไว้อย่างนะ ในโลกเนี่ย ทุกอย่างในโลกเนี่ย ไม่มีอะไร ทำให้ ใครทุกข์ได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะใจเราเอง ไม่ว่าคนรักจะเสียชีวิต ไม่ว่ากิจการจะล่ม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตทั้งหมดไม่ว่าขาจะขาด จะเป็นมะเร็งที่ไหนก็ตาม มันไม่มีทางทำให้ใครเป็นทุกข์ได้เลยยกเว้นเราเอาเรื่องนั้นมาใส่ใจตัวเอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่ามีคนลุกขึ้นไปเปิดประตูในขณะที่ท่านกำลังสงบแล้วปิดประตูดังๆเนี่ย เชื่อไหมว่าท่าน อาจจะมีบ้างถูกไหมอันนี้นึกออก นั่นแปลว่าอะไร เสียงที่ประตูเปิดและประตูปิด มันรบกวนความสงบ ของ เรา มันรบกวนความสงบของเรา เมื่อ เสียงนั้นกระทบ จึงถูกดึงเข้ามามีส่วนร่วมอยู่ในใจของเรา จากนั้นแค่เสียงที่กระทบทำให้ข้างในของเราปั่นป่วนไปหมด โอ้ยทำไม จะเกิดสารพัดเหตุผลขึ้นในใจของเรา ฟังเหมือนจะดีนะแต่ผมถามง่ายๆว่าทุกข์หรือยัง ทุกข์แล้ว กับแค่เสียงนะประตูถ้าเกิดสมมุตินะ ท่านลืมตาแล้วท่านรู้ว่าใครเป็นคนเดินเข้าออกนี่เธอทีหลัง พี่ขอโทษที่หนูเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ถ้าหนูต้องนั่งอีก5 ทีนะหนูต้องไปโรงพยาบาลแน่เอาเหรอตายแล้วทีหลังไม่ต้องเกรงใจนะเธอ เห็นไหมไอ้ที่โกรธนะฟืดหายไปเลย เหตุผลหายเงียบเลย กลายเป็นเมตตาเลย แต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมต้องทุกข์ด้วยล่ะ ดังนั้นทั้งหมดของความทุกข์ในมนุษย์เนี่ยมาจากใจตัวเองทั้งหมดไม่มีเรื่องอื่นเลย ทีเนี้ยถ้าเราเริ่มเข้าใจความจริงเนี่ยมันจะโฟกัสเข้ามา ง่ายหน่อย เสียงกระทบปั๊บนะ คือเราจะเห็นเลยว่าสมมติว่าเรากำลังรู้ลมหายใจแล้วห้องของเราสะอาดผมเรียกนี่ว่าห้องกันแล้วกัน มันจะได้เข้าใจง่ายหน่อยห้องเนี้ย ถ้ามันสะอาดอยู่เนี่ย ถ้ามันสะอาดสว่างสงบอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก แต่เดี๋ยวสักพักพอเสียงมันกระทบปั้งเนี่ย มันเริ่มกลายเป็นสีเทาแล้วไอ้สว่างเมื่อกี้เนี่ยนะกลายเป็นสีเทาๆขุ่นๆแล้วก็เริ่มมี คนนี้ทำไม เราจะสร้างใครสักคนหนึ่งของที่เปิดประตูปิดประตู อยู่ในใจ แล้วเราก็ไม่พอใจอยู่ในเนี้ย ในห้องเนี้ย สมมติว่านั่งสมาธิเปลี่ยนตัวอย่างบ้าง เปลี่ยนนั่งสมาธิสักพัก เริ่มปวดขาไหมครับปวด ยิ่งนานออกไปยิ่งปวดมากทำไม ถ้าผมบอกว่าถ้าผมยังไม่เคาะระฆังอย่าเพิ่งขยับนะ ชั่วโมงก็แล้ว2 ชั่วโมงก็แล้ว อาจารย์อยู่กับว่าเนี่ย หรือแกออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะปั่นป่วนไปหมดแหละขาก็ปวด ใจก็บีบคั้น แต่อาจารย์บอกว่าห้ามขยับห้ามลืมตา ตกลงทุกข์ที่อยู่ในใจมาจากไหนครับ มาจากเราจะได้ยินเนื้อเรื่องอยู่ในใจของเราเต็มไปหมดเลย ยิ่งเหตุผลมากยิ่งทุกข์มากเห็นไหม ตกลงมันทุกข์เพราะปวดขาจริงๆเหรอเนี่ย ชักไม่ค่อยใช่แล้วนะ เหมือนคนเป็นมะเร็งอ่ะเธอฉันเป็นเหรอฉันก็เป็น แล้ว ฉันเนี่ยทุกข์แทบแย่แล้วเธอเป็นไงบ้างอ่ะ ฉันไม่ได้ทุกข์อะไรมะเร็งมันเป็นที่กายอ่ะมะเร็งไม่ได้เป็นที่ใจ แต่คนที่มันทุกข์มันเอามะเร็งไปเป็นที่ใจแล้วไง ทั้งที่ใจมันเป็นมะเร็งซะเมื่อไหร่หรอ เมื่อเกิดการกระทบไม่ว่าใดๆในโลกเนี่ย ไม่มีทางทุกข์ได้เลยถ้าเราไม่ดึงเรื่องนั้นน่ะจับเข้าไปไว้ในห้องเนี่ย แล้วการเข้าของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกเนี่ยตาหูจมูกลิ้น กายแล้วก็มาจากใจของเราเอง มาจากใจของเราเองสร้างเรื่องแล้วก็ทุกข์เอง ชงเองกินเองเลย นะไม่ต้องเอาใครมาให้แล้ว มันเอาเองกินเองเอาอดีตมากินก็ได้ เหมือนเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังผู้หญิงคนนั้นถูกว่าเมื่อวานนี้ ก็มานั่งร้องไห้เพราะว่าโดนคนเขาว่ามาปฏิบัติธรรมทำไมก็นั่งเสียใจ ถามว่าเสียใจทำไม เอ้าก็เขาว่าฉันเมื่อวาน แล้วตอนนี้เขามาด้วยเหรอ เขาก็ไม่ได้มาฉะนั้นที่เหลืออยู่ ก็คือ กินเองชงเองกินเองทุกข์เองร้องไห้เองแล้วโยนความผิดให้คนอื่นด้วย มันว่าฉัน ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ถ้างั้น ถ้าเราจัดการ เอาแบบง่ายๆเลยคือรักษาใจของเราไว้ได้เนี่ย ทุกข์มันจะเกิดยากมาก แต่นั้นไม่ใช่หนทางการพ้นทุกข์ที่พุทธเจ้าตรัสรู้นะ แต่ผมกำลังทำให้เข้าใจก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยมันรวมศูนย์ผ่านเข้ามาจากเนี้ยแล้วก็มาก่อห้องเนี่ย เอาละเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเราจะเบรกแค่นี้ก่อน